สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> วันหยุดพี่น้องอยู่เฮือนบ่ติดใจอยู่บ้านบ่ติด คิดนำแต่ป่านำแต่เห็ดก็พาหมู่เจ้ามาหาจอบเบิ่งหาเที่ยมันมีเฮาเก็บเนาะ เบิ่งสภาพป่าตอนเช้าๆพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาวเย็นจ้า ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี งามเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น ข่อยสิพาหมู่เจ้ามุ่งหน้าไปทางพู้นล่ะไปหาเบิ่งนำกันหาเที่ยมันมีเฮาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นซอยกันพี่น้องมาย่างเป็นหมู่กันเด้อ เดี๋ยวมันมีก็จังเก็บนำกันเนาะจ้าเนาะตามไปนำกันเลยจ้า กับพี่น้องเฮามาเริ่มจากถนนเส้นนี้นำกันก่อนเนาะอุ้ยนั่นเห็นบ่น่ะเห็นเหรอ นั่นพี่น้อง จุ่ม ขอเอากล้องลงเนาะ นั่นเห็นบ่ ประเดิมแล้วพี่น้องโอ้ยมีสองจุ่ม จุ่มน้อยๆติดมา ประเดิมแล้วพี่น้องโอ้ยผีทางพี่อีก นั่นเห็นบ่ตรงใดที่เราเคยได้โอ้ยอันนี้กำลังจะพ่นขึ้นมาป๊าดบ่แม่นเป็นขโยงเลยบ่ เฮ้คือเป็นอุ้ย อันนี้มันออกแล้วมันขึ้นบ่ได้เบิ่ง มันติดหากไม้พี่น้อง นั่น แปรแอดแลดเลย พี่ทางพี่อีก อู้ เบิ่งเป็นจุ่มเลย ป๊าดดอกน้อยๆแหม เฮ็ดจั่งใดล่ะหั้นน่ะมันจะบ่ติดขึ้นมาเป็นแผงบ่ อย่าวาจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อข้อยก็จะพยายาม ถ้าเราได้ไปอั่น บ่ายมันแล้วมันก็จะบ่ใหญ่นะ ปล่อยไว้หอยทากก็จะมาเล่นงานมัน นั่นเห็นบ่ กล้องหมู่เจ้าเห็นบ่น้อ เอาใส่ในกระตา ปิดไว้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องใบไม้ ใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสี งามเนาะ ข้อยสิพาหมู่เจ้าเข้ามาตรงนี้อีกละนะ เดี๋ยวข้อยสิเอากล้องลงมานั่น ป๊าดเป็นขโยงเลย เบิ่ง อุ้ยหลายดอกพี่น้อง เบิ่งนะติล่ะ เป็นหมู่เลย หนึ่งสองสาม สี่ดอก ห้าดอกหกดอก เอานำกันเลยบัดนี้พี่น้องอุ้ยหก เจ็ดพี่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างอีก ฮะ จะเอาขึ้นยากแท้บัดนี้พี่น้อง ดอกน้อยๆก็มี นั่น สอง อุ้ยงามงามงาม นั่น สี่นี่นำกันบัดนี้ อุ้ยพี่น้องเบิ่ง แม่กับลูก ห้านี่อีกดอกหนึ่ง จุ่มเดียว หก ปาด ปิดไว้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ตรงเดียว สะอ่อนบ่หมู่เจ้าว่าบัดนี้ข้อยก็สิเอาใส่ในกระตาแล้วบัดนี้เบิ่งงามเนาะจ้ะ อืมเกือบแม่นย่างออกไปเด้นี่พี่น้องเอ้ย ใส่กระตานำกันบัดนี้พี่น้อง ได้จั่งซี้อีกแน่เนาะ นะ อืมตอนนั้นจั่งค่อยไปปัด ใบหมอกใบไม้ออกพี่น้องเอาไว้จั่งซี้ซะก่อน นั่นกระตา เข้ามาพึ่งเข้ามาก็ได้ แล้วพี่น้องบัดนี้ ปิดไว้ ที่อีกดอกหนึ่งอุ้ย อยู่ในพุ่มไม้ เห็ดป่านเห็ดตรงนี้จะสีงาม แล้วก็ ขาขาก็จะงามขาก็จะบ่ค่อยแมงนะพี่น้องเห็ดตรงนี้ เห็นบ่ ตุปุอยู่ เห็ดกำลังจะออก อยู่ห่มเดียวเด้นี่นั่น ป๊าด ข้อยเหลียวเห็นตั้งแต่ขา ไงขึ้นมาเลยบัดนี้ อุ้ย ห่มเดียวพี่น้อง เกือบแม่นอวยออก เป็นตาฮักเนาะ เฮ็ดพ่อว่ออยู่ นี่ก็มุ่งหน้ามาถนนนี่เด้บัดนี้ ถนนที่ข้อยได้เห็ดดอกใหญ่ๆมือนั่นเนาะ ก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวเย็น น่ะ ข้อยเห็นหัวมันเหรอ เจ้าเห็นบ่น่ะ อืมออก เพิ่นมาลีออก เห็นบ่ เห็นตั้งแต่หัวแป้นแบน เพิ่นมาลีอยู่มุมมืด <laughs> นั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขาขาว จูนพูนเลย งามคักงามแน่ บ่น่าเชื่อเนาะ จะมาลีออก งามคักงามแหน่ ได้สามจุ่ม จุ่มน้อยจุ่มใหญ่ตรงนี้ เดี๋ยวไปใส่กระตาก่อนเด้อบัดนี้ เข้ามาเบิ่งข้างในบัดนี้ อุ้ยสอง แม่ลูก เบิ่งเอาวางไว้เทิงหมดงามบ่พี่น้อง งามเนาะ มื้อนี้ได้เห็ดงามมีตั้งแต่ขาตันๆเลย นอนท่าข่อยแพ้แว่อยู่นะ อุ้ยดอกงามแก่นพี่น้อง เอาเลย นั่น ปิดหูไว้ งามเนาะจ้ะ อุ้ยนี่จุ่มหนึ่งพุ่น ใส่ละพี่ บังใบไม้นะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อุ้ยจุ่มนี่จุ่มบักใหญ่เลย บักใหญ่เลยพี่น้อง มึง ขอถ่ายรูปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอานำกันบัดนี้ ปาดขาตัน อย่างงามเลย สองจุ่มตรงเนี่ย ตรงนี้นะพี่น้องมือนั่นข่อยก็ได้เด้อ มือนี่ก็เห็นอีก งามคือเก่า พูด จุ่มงามคือเก่าพี่น้อง เบิ่งข้างล่างนะติล่ะ ขาวจูนพูนอยู่ น้องมาตัดขาเห็ดนำกันบัดนี้ ตัดแบบฟ้าวๆ อากาศก็หนาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ดอกนี่งามเนาะ ฮอดบ่มีดินซ้ำอยู่ดอกมัน ก็บ่ต้องปัด บ่แม่นตัดออกหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันข้างล่างมันจะเป็นคือฟองน้ำออกไปมันก็กินบ่แซ่บ หิวหนักเบิ่งอันนี้ก็งาม โอ้ย เป็นสีแมงๆแหน่จักหน่อย อันนี้แมงบ่หลายปานใด ตัดเบิ่งจักหน่อยเนาะ แล้วข้อยก็สิไปต่อ ต่างพักผ่อน โอ้ย อันนี้เหลืองคัก ป๊าด แค่นี้ซะก่อน ไปบ้านจั่งค่อยไปอันเฮ็ดดีๆ เบิ่ง อันนี้ข้อยได้อันเอาออกไปแหน่จักหน่อยแล้ว เพราะว่าดินมันติดหลายตอนนั้น แต่ว่าข้อยก็สิมาเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกเนาะ นะ อืม ขาวจูนพูนเลย ลุ้นนำกัน อันนี้เป็นสีแมงแมงแหน่จักหน่อย แมงบ่หลายแมงนิดนึง เบิ่งอันนี้ อันนี้ก็แมงนิดเดียวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องตัดกวางไว้เดี๋ยวค่อยก็สิเข้าไว้ในกระตาแล้วบัดนี้ค่อยก็สิไปต่อแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องฟ้าวเก็บเนาะจ้าเนาะ ฮะ เบิ่ง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง สามดอกเลย เป็นจุ่มอยู่ เบิ่งนะติล่ะครอบครัว พ่อแม่ลูกเบิ่ง โอ้ยงามแท้ ป๊าด โอ้ยพี่น้องเอ้ย สมางามแท้ เบิ่งนะติล่ะ ปิดหูก่อนเด้อบัดนี้ จุ่มหน่อย โอ้ยพุ่นอีกจุ่มหนึ่ง สองจุ่มพี่น้องตรงนี้ ปิดหูไว้เด้อจ้าเด้อ น่ะโอ้ย เดี๋ยวเห็นดอกแดง เห็ดแต่ละหม่องจะบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บางหม่องก็จะเป็นดอกสีแดงๆเข้มจั่งซี้เห็นบ่ บางหม่องก็จะเป็นดอกสีนวลๆ นี่ตรงนี้จะเป็นดอกสีเข้มน้ำตาลเข้ม ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้องเอ้ย ลมวีวีอยู่ คิดฮอดบ้านเนาะ ยามหน้าหนาวบ้านเฮาเกี่ยวข้าว ลม มีความสุขแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวร่วมกันกับพี่กับน้องอยู่เถียงนาเกี่ยวข้าว ลงขันลงเกี่ยวข้าวซอยกัน เดี๋ยว นั่นเห็นล่ะ พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี่หอยทากกินนะจักหน่อย สะบักสะบอม <laughs> หอยทากเล่นงาน พูนข้างในมีบ่ บ่มี ถอยทับบัดนี้พี่น้อง <laughs> อากาศครึ้มคัก โอ้ยเบิ่งนะติล่ะฝนคือฝนสิตกนี่ล่ะ ข้อยก็สิฟ้าวพาหมู่เจ้าตัดขาแล้วข้อยก็สิเมือบ้านเด้บัดนี้ โอ้ย บ่ใครอันแม่งปานใดแต่ว่าอัน หอยทากเล่นงานเขา ครึ้มคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันเด้ออันนี้มันจะเป็นจั่งใด อันนี้งามอยู่นะ แค่นี้ล่ะพี่น้อง ขี้ดินทรายเต็มอยู่ ได้ยินเสียงลมบ่ อันนี้คือจัง อันนี้ก็งามอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เอาลงต่ำไปโพดเนาะ งามอยู่จ้า มื้อนี้ได้เห็ดงามหลายอยู่ พี่น้องเบิ่งเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้เนาะ เบิ่งผลงานเฮา ก็บ่ขี้ลายพี่น้องดอกงามหลายอยู่มื้อนี้หมาน หมานดอกงามๆหลายจูมงามๆ งามเนาะจ้า นี่ก็มีแค่นี้ละจ้าพาเก็บแค่นี้ละมื้อรุ่นก็จังมาเก็บนำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเด้อจ้าที่แวะเข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านลาไปแค่นี้สวัสดีจ้าไปแล้วพี่น้อง